สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์ มานุจำ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนท่าศรีนคร อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันมีอายุราชการ หก ปี ได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตอย่างหลากหลาย และนักเรียนก็มีการเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้สะดวก สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา แต่นักเรียนก็ยังขาดทักษะที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านการเรียน ส่วนใหญ่นักเรียนจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในด้านความบันเทิง เช่น การใช้งานโซเชียล การเล่นเกม นักเรียนยังไม่สามารถนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการศึกษาได้อย่างเต็มที่ ผมจึงเห็นว่าเราควรนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยในการเรียนการสอน และยังสามารถให้นักเรียนเอาไปต่อยอดใช้งานได้ในอนาคตได้ อย่างเช่นที่จะนำมาในใช้ในการเรียนการสอนครั้งนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Canva โดยมาเชื่อมโยงกับบทเรียนที่มีในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในหัวข้อเรื่อง Cloud Computing ซึ่งในเนื้อหานี้จะเป็นบริการเกี่ยวกับ Cloud Computing ซึ่งมีการใช้งานอยู่แล้วอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน และ Canva ก็เป็นอีกหนึ่งในบริการ Cloud ที่สามารถใช้โปรแกรมบนเว็บไซต์ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยที่เราไม่ต้องติดต้องติดตั้งโปรแกรมลงเครื่อง จากสภาพปัญหาที่พบเจอ ผมจึงได้ศึกษาแนวทางที่จะนำแอปพลิเคชัน Canva มาปรับกับเนื้อหาเรื่อง Cloud Computing นะครับ ให้มันเหมาะสมโดยที่จะเน้นไปทางผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการผ่านกระบวนการกลุ่ม และใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Cooperative Learning และได้จัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนโดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เป็นขั้นเตรียมการ เป็นขั้นที่ครูจะทบทวนความรู้จากเรื่องที่เราได้เรียนในคาบที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่อง Big Data ซึ่ง Big Data ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาลนะครับ โดยการสอบถามให้นักเรียนนะครับ ได้พูดคุยกันนะครับ แล้วก็หลังจากสอบถามเนื้อหาที่ได้เรียนในคาบที่ผ่านมาเสร็จแล้วก็จะแจ้งเนื้อหาที่ได้เรียนในคาบนี้นะครับ ซึ่งก็คือหัวข้อ Cloud Computing แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ก็จะให้นักเรียนได้ทำการทดสอบความรู้ก่อนเริ่มเรียนนะครับ ผ่านแบบทดสอบประมาณ สิบ ข้อนะครับ ในขั้นที่ สอง ขั้นสอน หลังจากที่ทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็จะให้ความรู้ใหม่แก่นักเรียน โดยเริ่มต้นนะครับ จากการใช้คำถามก่อน ให้นักเรียนได้เกิดข้อสงสัย เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการคิดนะครับ คิดว่าคำว่า Cloud เนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับการจัดการข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาลขนาดนี้นะครับ ก็เมื่อให้นักเรียนได้เกิดการคิดแล้วก็ให้นักเรียนได้เกิดการเชื่อมโยงนะครับ โดยที่ครูจะอธิบายความหมายของคำว่า Cloud Computing เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ยกตัวอย่างบริการ Cloud Computing ที่สามารถพบเห็นได้นะครับ ในปัจจุบันมากมายอย่างเช่นพวก Google Drive นะครับ พวก iCloud ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพว่ามันเป็นลักษณะการทำงานยังไง เสร็จแล้วในขั้นที่ สาม เป็นขั้นทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ ก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นแต่ละกลุ่มนะครับ โดยที่ครูจะสุ่มหัวข้อให้นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับบริการ Cloud Computing นะครับ แบบประเภทต่างๆ ที่นักเรียนจะต้องได้พบเจอนะครับ ได้ให้นักเรียนช่วยกันสืบค้นและหาคำตอบนะครับ โดยที่จะมีคำถามอยู่ สาม ข้อนะครับ ให้นักเรียนนำคำถามเหล่านั้น และหัวข้อที่ได้รับมาออกแบบงานนำเสนอนะครับ ที่ใช้ Canva เป็นโปรแกรมที่ออกแบบงานนำเสนอนะครับ โดยที่ทำไมถึงต้องให้ใช้แอปพลิเคชัน Canva นะครับ เพราะจะให้นักเรียนได้ฝึกใช้งานแอปพลิเคชัน Canva อยู่แล้วนะครับ เพราะ Canva เนี่ยมันก็จริงๆมันเป็น คลาวด์รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นคลาวด์ที่นอกเหนือจากการนำไฟล์หรือข้อมูลหรือ media ไปฝากไว้ในระบบออนไลน์นะครับ แต่จะเป็นการทำงานที่สามารถใช้งานโปรแกรมนะครับ หรือแอปพลิเคชันผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาโปรแกรมมาลงนะครับ ก็คือสามารถทำเสร็จแล้วก็โปรแกรมก็จะมีการเซฟหรือบันทึกให้ในระบบของเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยทำงานเป็นกระบวนการกลุ่มนะครับ โดยที่ครูนี่จะมีหน้าที่เพียงแค่คอยให้คำปรึกษานะครับ ให้นักเรียนได้ร่วมกันแบ่งหน้าที่กันในการทำงาน แล้วก็จัดสรรเวลาในการทำงานให้สามารถทำงานเสร็จสิ้นได้ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ สี่ ก็จะเป็นขั้นที่เราตรวจสอบผลงานนะครับ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสุ่มนะครับนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ โดยให้นักเรียนนำเสนอตามหัวข้อที่ได้รับนะครับ เมื่อนำเสนอเสร็จก็คุณครูก็ให้คำชมแก่นักเรียนนะครับ หลังจากที่นำเสนอเสร็จนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ ห้า ขั้นสรุปบทเรียนนะครับ ก็หลังจากที่เรานำเสนอให้นักเรียนนำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็จะร่วมกับนักเรียนมาร่วมกันสรุปความรู้นะครับ ที่ได้จากการเรียนในคาบนี้ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมเนื้อหาเกี่ยวกับบริการ Cloud Computing ที่สามารถพบเจอได้อีกอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงว่าให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำใหม่บริการ Cloud Computing เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรได้อีกบ้างนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ ที่ได้จากการจัดการเรียนรู้นะครับ นักเรียนก็มีความเข้าใจในเนื้อหานะครับ แล้วก็สามารถเอา Canva เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบงานนำเสนอ หรือออกแบบ กราฟิกต่างๆนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ได้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ ยังเกิดประโยชน์นะครับในการดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ โดยในการสอนนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนที่วางไว้นะครับ ส่วนเวลาอาจจะมีการยืดหยุ่นบ้างตามความเหมาะสมนะครับ แต่แล้วก็การการทำงานชิ้นงานเหล่านี้ก็คือสามารถ นักเรียนเนี่ยสามารถทำงานเสร็จนะครับ แล้วก็อาจจะมีบ้างในบางกลุ่มที่ทำงานล่าช้านะครับ แต่โดยรวมก็สามารถทำเสร็จได้ตามเวลานะครับ ส่วนปัญหาและอุปสรรคที่เจอในการจัดการเรียนรู้นะครับ นักเรียนในบางกลุ่มก็จะมีการทำงานที่ค่อนข้างช้า แล้วก็ใช้เวลาในการใช้แอปพลิเคชัน Canva เนี่ย ยังใช้เวลานานพอสมควรนะครับทำให้ ระยะเวลาในการทำตัวชิ้นงานใช้เวลาระยะเวลามากกว่าปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างคือในการนำเสนอนักเรียนนำเสนอยังขาดทักษะในการนำเสนองานนะครับ ก็คือจะมีการอ่านจากสไลด์นะครับ แล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้เครื่องขยายเสียงในการพูดนำเสนอนะครับ โดยที่ครูมีแนวทางแก้ไขปัญหานะครับ โดยการ ที่ในคาบต่อๆไปนะครับ ครูจะต้องฝึกนักเรียนนะครับ ให้มีทักษะในการนำเสนองานมากกว่านี้นะครับ อาจจะ เป็นการเน้นให้เด็กได้ออกมานำเสนองานบ่อยๆ เพื่อไม่ให้เกิดความเขินอายนะครับ แล้วก็ครูจะต้องกำชับให้นักเรียนแบ่งหน้าที่ในการทำงานกลุ่มอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ตกลงไว้นะครับ จากสภาพปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจ ที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือมีการนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราได้เรียนนะครับ มาเป็นเครื่องมือที่มาช่วยในการทำงาน แล้วก็พัฒนาความรู้และพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยีของนักเรียนนะครับ ให้เกิด ผลสำเร็จนะครับ และสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเหล่านี้นะครับ จะเกิดประโยชน์สูงสุด มากที่สุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนเองนะครับ ว่านักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ แล้วก็นำไปใช้แก้ปัญหาที่พบเจอในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมได้อย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ